ยอดเพชรเอกเคยปะทะกันยัง
ยังครับ
ยังเลยครั้งแรกนะอ้าวน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
สามสิบสองครับ
เราซ้อมอยู่ที่ค่าย
บุญเซียนครับ
เป็นไงกี่วัน
เดือนกว่าครับ
แล้วความสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสี่สิบครับ
อ่าอายุ
สิบสองครับ
อายุสิบสองชกมวยมากี่ร้อยเลยเนี่ยถึงร้อยไหม
ไม่ถึงครับ
แปดสิบไหม
ไม่ถึงครับ
อ้าวผลงานเอ่อเจ็ดสิบนี่มีแน่นอน ผลงานหลังๆสามไฟเป็นไงบ้างของเรา
ก็แพ้ชนะเสมอ
ใครชนะเสมอเอ่อวันนี้พิกัดเท่าไหร่เนี่ย
สามสิบเอ็ดครับ
เป็นไงมาสอบมาชั่งมาเช้า
ผ่านครับ
ผ่านสบายเรามวยสไตล์ไหน
คนที่มือครับ
คู่ต่อสู้
ให้มวยเขาครับ
อ๋อฝึกมาอย่างดีนะไม่มีอะไรเจอมวยเข่าเราต้องแก้ด้วยอะไร
ต่อครับ
ศอกแม่มตอบเหมือนกันเลยคู่แฝดทีนี้ <laughs> เอาฝากแฟนคลับหน่อยวันนี้ติดตาม
ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับช่วยติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
อ่าเดี๋ยวอ่าโอเคอย่าเพิ่งไปเอาแนะนำตัวอีกทีนึง
สวัสดีครับสแกนเงินสิทธิ์เพชรฉลูกันครับ
เป็นไงเจอยอดมวยแบบนี้เราเราเรามีอะไรหวั่นหวั่นไม่กลัว
ไม่กลัวครับ
ว่าเราซ้อมมาดี
ใช่ครับ
มายังไงไปอย่างนั้น
ครับ
เราสไตล์อะไรมวยเข่าอ่ะ
มวยเข่าครับ
มวยเข่า
เดินครับ
เดินไม่มีอะไรหนักใจอายุเท่าไหร่ปีนี้
สิบสองครับ
สิบสองซ้อมอยู่ไหนเอ่ย
ค่ายมวยเดชรัตน์ครับ
ค่ายมวยเดชรัตน์ซ้อมดีดิป้ามาใครบ้างโจโจ้ไอ้พวกนี้นะ
ครับ
อืมสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสี่สิบสามครับ
ชกมวยมากี่ไฟต์ทั้งหมด
แปดสิบห้า
อ๋อก็สูสีกระดูกกระดูกกระเดี่ยวนะไม่ไม่ต่างกันเลยนะอะไรดูเนื้อตัวนิดนึงอ้าวนี่อ้าวผลงานถนัดซ้ายถนัดขวา
ขวาครับ
ขวาเป็นคนจังหวัด
อุทัยครับ
เอาวันนี้มีเดิมพันด้วยนี่ ใช่ไหมเอาฝากฝากติดตามเลยวันนี้
ก็ฝากเชียร์สแกนเงินสิทธิ์เพชรฉลูกันด้วยนะครับ ครับ
อ่าเอายืนยืนใกล้ๆกันหน่อยยืนใกล้จับมือกันหน่อยนิดอ่าภาพประวัติศาสตร์นะฮะไม่จะดูง่ายๆมวยเด็กนะต่อไปเขาโตเป็น หนุ่มๆนี่โอเคขอบคุณ